อีเวนต์ถุงเงินนะครับสำหรับถุงนี้เราควรแลกตัวละครไหนดีนะฮะเนื่องจากว่าตอนแรกผมไม่ได้กะมาลงนะแต่ว่ามีคนถามเนาะตามนี้เลยที่เห็นเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเอาจาก ไอ ดี ผมเป็นหลักนะครับทีนี้เพื่อนๆก็ไปดูที่ ไอ ดี ของเพื่อนๆด้วยเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับคำถามคือแลกตัวไหนก่อนดีเอาละทีนี้อยากให้เข้าใจก่อนนะครับว่าระยะเวลาเนี่ยมันถึงวันที่สิบหกหรือมาอยู่จริงๆน่าจะมาสิบวันนะถ้าจำไม่ผิดเนาะสิบถึงสิบห้าวันประมาณนี้จำไม่ได้จำไม่ได้ เอาล่ะทีนี้แลกตัวไหนก่อนซึ่งแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถแลกได้ทุกตัวดังนั้นผมอยากย้อนให้พวกคุณไปดูใน ไอ ดี ของตนเองก่อนว่าคุณต้องการตัวอะไรเป็นหลักหรือต้องการทำอะไรเป็นหลักยกตัวอย่างเช่น ไอ ดี ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ณตอนนี้นะครับอ่ะผมเอาให้ดูก่อน ปัจจุบันเนี่ยผมแลกเป็นตัวละครพวกนี้หลักๆเป็นตัวละครสี่ดาวที่เอามาทำซับย้ำตัวละครที่เอามาทำซับนะครับและผมวางแผนทำ Overboost สองร้อยหรือเรียกง่ายๆครับสี่ดาวทุกตัวครับสี่ดาวทุกตัวก็คือสี่ดาวเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดนะครับงงป่ะสี่ดาวทุกตัวเนี่ย boost สามขั้นหนึ่งมันจะได้ overboost สองร้อยแต่ถ้าเอาเอาขั้นสองมันจะไปที่สามร้อยเลยทันทีโดยที่เราจะไม่พึ่งตัว regen นะครับอันนี้แผนใครแผนมันนะส่วนแผนบางคนก็อาจจะนะครับอ่านี่ยกอีกหนึ่งตัวอย่าง แผนบางคนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับอ่าเอาเป็นตัวละครแจ็คแล้วกันตัวนี้มันเป็น sup สีเขียวนะครับแล้วทีเนี้ยเฮ้ยมันร้อยแล้วว่ะแต่อยากให้แม่งเพิ่มงั้นยัดแจ็คเพิ่มเลยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะแต่ว่าทีเนี้ยเราลองกลับไปดูว่าเอ้ยมีตัวละครอะไรบ้างที่มันสามารถเป็น sup ได้ สำหรับที่มันอยู่ในถุงเงินตรงนี้นะครับพอเรามาดูเนี่ยอ่ะมีละชอปเปอร์เห็นปะชอปเปอร์แทนแจ็คได้นะครับแทนได้นะได้เลยนะแล้วก็แฟรงกี้อันนี้ main เท่านั้นอ่ะคิง main เท่านั้น อ่าซันจิอะไรเงี้ยไม่ได้เนาะบุ๊กอ่าไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้นะครับ เนี่ยนะคือคือเราต้องไปดูที่ ไอ ดี ของตัวเองอ่ะเช่นอย่างจินเบย์เงี้ยเออมันก็เป็น sup ได้ถามว่าแลกได้ไหมแลกได้แลกได้เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวผมก็แลกต่อนะแต่ผมบอกแล้วไงว่าหลักๆผมจะเอาตัวสี่ดาวก่อนเห็นปะสี่ดาวของผมแลกครบเลยนะครับ เห็นปะเกลี้ยงเลยดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้ย้อนไปดูที่ ไอ ดี ของตนเองก่อนแต่บาง ไอ ดี เช่นสมมุติว่าทำ Overboost แค่หนึ่งร้อยอ่ะแต่ถ้าถามผมนะสี่ดาวไม่แลกเลยก็ได้มันไม่ได้จำเป็นโอเคปะคุณอาจจะเอาแค่ตัว regen อย่างเดียวเลยก็ได้อะคุณจะแลกตัวไหนก็ได้อะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ทำตัว Overboost สองร้อยไงงงปะเพราะ Overboost หนึ่งร้อยเนี่ยเอาแค่สองกับสามดาวมันก็ร้อยแล้วดังนั้นเราเราก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับแต่ถ้าสองร้อยมันต้องเอาสี่ดาวดังนั้น ไอ ดี ของผมเนี่ยเลยเน้นที่ตัวสี่ดาวเป็นหลัก เคลียร์นะเคลียร์นะอ่าหวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะสรุปแบบนี้เอาง่ายๆครับใครทำ Overboost สองร้อยแลกตัวสี่ดาวแบบผมได้เลยส่วนถ้าใครทำ Overboost หนึ่งร้อยที่เหลือคุณเล่นตัวไหนอยู่คุณเอาตัวนั้นเช่น คิงหมัดอาจจะแบบยังไม่แปดสิบอ่ะยัดเพิ่มก็ได้ควีนก็ได้ แล้วก็แฟรงกี้ก็ได้หรือตัวละคร ไหนก็ได้ครับก็ได้อะเออย้ำตัวไหนก็ได้เอาที่สะดวก คือมันได้ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับถุงเงินนั่นเอง